อันนี้ก็เป็นมาตรฐานนะครับที่ที่บอกไว้นะครับว่า สายไฟสูงสุดนะครับของสายไฟที่ที่มีขนาด ตามมกสิบเอ็ด สองห้าห้าสามนะครับที่เป็น ไอ อี ซี ศูนย์หนึ่ง นะครับที่สามารถใช้ร้อยท่อได้นะครับตามมาตรฐานนี้นะครับไม่เกินกี่เส้นก็สามารถดูได้นะครับก็คือขนาดของสายแล้วก็เทียบกับขนาดของท่อนะครับแล้วก็จำนวนต้องไม่ให้เกินนี้นะครับก็ดังตารางนะครับ อันนี้ก็เป็นชนิด เอ็น วาย วาย นะครับก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าเป็นสายไฟชนิด เอ็น วาย วาย ก็ มีขนาดท่อแล้วก็จำนวนขนาดของสายไฟแล้วก็จำนวนเส้นในท่อต้องไม่เกินนะครับตามนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นสาย เอ็กซ์ แอล พี อี ก็เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้มาดูนะครับ ตัวต่อไปพอเรารู้ว่าเราต้องเลือกใช้สายไฟขนาดเท่าไหร่ขนาดเท่าไหร่แล้วต่อไปในเรื่องของการ มุมดัดโค้งนะครับของท่อระหว่างจุดเดินสายนะครับหรือว่าดึงสายรวมกันต้องไม่เกินสามร้อยหกสิบองศา ก็หมายถึงว่ามุมในการที่จะดึงสายนะครับต้องไม่เกินสามร้อยหกสิบองศานะครับตามตารางถ้าถ้าเกิน จะไม่อนุญาตให้ติดตั้งหรือถ้าทำได้จริงมันก็จะ ทำได้ยากนะครับทำได้ยากนะครับก็คือต้องให้เป็นไปตามมาตรฐานก็คือไม่เกินสามร้อยหกสิบองศาจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งนะครับมุมต้องไม่เกินสามร้อยหกสิบองศารวมกันนะครับ การเดินท่อนะครับต้องมีการจับยึดให้แข็งแรงนะครับคือถ้าเป็นท่อ แข็งนะครับท่อท่อแข็งก็จะเดินในระยะสามเมตรนะครับห่างจากกล่องไฟฟ้า ไม่เกิน ศูนย์จุดเก้า เมตรนะครับก็คือมีกล่องไฟฟ้าก็ไม่เกินเก้าสิบนะครับระหว่างที่ติดตั้งแคมป์จับยึดสายนะครับก็ไม่เกินสามเมตรส่วนถ้าเป็นท่ออ่อนนะครับเป็นเฟกอ่อนก็จับยึดนะครับระหว่างระหว่างเส้นก็ไม่เกิน หนึ่งจุดสามห้า เมตรนะครับแล้วก็ห่างจากกล่องไม่เกิน ศูนย์จุดสาม เมตรนะครับ ในกรณีที่เราเดินท่อร้อยสายนะครับ ติดตั้งในที่มี การผุกร่อนนะครับของท่อต้องเป็นชนิดที่ทนต่อการผุกร่อนได้นะครับเช่นพวกท่อโลหะหนาท่อโลหะหนาปานกลางหรือหุ้มด้วยคอนกรีตหนานะครับอย่างน้อยสองนิ้วนะครับถ้าถ้ามีโอกาส ติดตั้งในในที่ที่สามารถทำให้ท่อผุกร่อนได้นะครับ การต่อท่อนะครับเข้ากับท่อด้วยกันนะครับต่อท่อเข้าเข้ากล่องต่อสายหรือต่อท่อเข้ากับอุปกรณ์อื่นๆนะครับควรลบคมนะครับ ปลายของท่อนะครับเพราะว่าปลายท่อเมื่อเมื่อ ดึงสาย นะครับก็จะมีโอกาสที่จะทำให้ฉนวนของสายไฟเสียหายได้นะครับก็เลยต้องป้องกันนะครับ การต่อท่อเข้ากับกล่องต่อสายก็ควรใส่ล็อกนัทนะครับเพื่อความแข็งแรงจับยึดท่อกับกล่องต่อสายนะครับแล้วก็ควรใส่บุชชิ่งนะครับในการป้องกันการบาดสายนะครับของของการร้อยท่อหรือดึงสายไฟนะครับ การต่อสายและการต่อแยกนะครับต้องทำภายในต่อ ในในในกล่องต่อท่อในกล่องต่อสายเท่านั้นนะครับห้ามต่อสายภายในท่อนะครับโดยเด็ดขาดนะครับอันนี้ก็คือต้องมีถ้าจะต่อสายไฟก็ต้องต่อภายในกล่องพักสายนะครับหรือกล่องต่อสายเท่านั้นนะครับปริมาณของสายนะครับทั้งฉนวนหัวต่อสายไฟ ต้องไม่เกิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของขนาดของกล่องไฟฟ้านะครับที่เอามาเป็นจุดต่อนะครับ ต้องไม่เกินต้องมีพื้นที่ว่างพอในการปฏิบัติงานนะครับในการ ซ่อมบำรุงหรือติดตั้งนะครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดนะครับการเดินสาย ด้วยท่อร้อยสายนะครับการทำรหัสสีนะครับทำสัญลักษณ์ต่างๆนะครับการบ่งบอกว่าท่อร้อยสายไฟเป็นงานของระบบอะไรนะครับโดยทั่วไปก็จะทำรหัสสีไว้นะครับที่กล่องต่อสายนะครับและอุปกรณ์ประกอบนะครับเช่นพวกแคปหรืออุปกรณ์จับจับยึดนะครับเป็นต้น ส่วนฝาเปิดนะครับเราก็ จะต่อสายนะครับจะทำรหัสสีไว้นะครับที่กล่องต่อสายก็ทำรหัสสีไว้เพื่อให้รับทราบว่าเป็นเป็นกล่องของระบบอะไรนะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่ตัวหนังสือของอักษรต้องไม่น้อยกว่าสิบเซนติเมตรนะครับเพื่อให้ความเห็นชัดนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการเดินท่อร้อยสายไฟนะครับในอาคารนะครับ ที่มีความ ใช้สายไฟ เยอะนะครับแต่ก็เป็นระเบียบนะครับมีระเบียบมีความเรียบร้อยนะครับแล้วก็สวยงามนะครับ อันนี้ก็ เป็นการเดิน ร้อยท่อนะครับ โอเคต่อไปก็เป็นการเดินสายไฟด้วยช่องเดินสายนะครับ นิยมใช้แทนการเดินสายไฟในท่อร้อยสายไฟนะครับซึ่ง โดยเฉพาะในกรณีที่มีการเดินสายไฟจำนวนมากๆนะครับซึ่งเราก็ใช้ช่องเดินสายเป็นตัวเดินสายแทนนะครับแทนท่อซึ่งช่องเดินสายที่กล่าวนั้นนะครับก็คือพวกรางเดินสายไฟพวก Wire-way นะครับหรือรางรางเดินสายไฟพวก cable tray ต่างๆนะครับเพื่อรองรับขนาดที่สายที่ใหญ่นะครับหรือจำนวนมากนะครับโดยส่วนใหญ่ก็คือเป็นพวกเมนนะครับพวกพวกสายไฟหลักนะครับ โอเค รายละเอียดการเดินสายไฟนะครับด้วยรางเดินสายไฟพวก Wire-way นะครับเราอนุญาตให้ใช้ใน ในพื้นที่โล่งนะเปิดโล่งซึ่งเข้าถึงได้นะครับห้ามใช้ในในฝ้าเพดานนะครับการเดินสายไฟขนาดใหญ่ที่สุดที่ให้ให้ใช้ได้ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบคูณสามร้อยมิลลิเมตรนะครับ สายแกนเดี่ยวของวงจรเดียวกันนะครับรวมทั้งสายดินต้องจัดวางให้เป็นอยู่กลุ่มเดียวกันนะครับและก็มัดรวมเข้าด้วยกันนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นการเดินสายเป็นเป็นเป็นระบบนะครับสามเฟสก็เดินคู่กันนะทั้งสายนิวตรอนสายดินนะครับไปด้วยกันเป็นเป็นชุดเป็นวงจรไปนะครับพื้นที่หน้าตัดรวมของสายไฟนะครับต้องไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของพื้นที่หน้าตัดของรางเดินสาย หมายถึงว่าต้องมีพื้นที่ว่างมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับของรางเดินสายนะครับ ถ้าตัวนำกระแสนะครับไม่เกินสามสิบเส้นนะครับที่ที่เราใช้เป็นสายเฟสนะครับไม่เกินไม่เกินสามสิบเส้นพิกัดกระแสที่เราคิดตัวนำกระแสสามเส้นในท่อโดยไม่ต้องใช้ตัวคูณปรับค่านะครับอันนี้ก็คือไม่ไม่ต้องใช้ตัวคูณปรับค่ารางเดินสายต้องจับยึดอย่างมั่นคงแข็งแรงนะครับทุกระยะนะครับ โดยแต่ละระยะเราไม่เกิน หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับแต่ยอมให้จุด จับยึดห่างมากกว่า หนึ่งจุดห้า เมตรได้ในกรณีที่จำเป็นนะครับแล้วก็ต้องไม่เกินสามเมตรนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นรายละเอียดของการเดินสายไฟด้วยราง เดินสายไฟนะครับพวก ไวเวย์